สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ามหันกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนของกลุ่มกบฏ houthi ที่ยิงมาจากเยเมนระเบิดกลางอากาศและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายและกองทัพอิสราเอลบุกทำลายบ้านผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขต West bank ที่เคยทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังครับ วันที่ 14 กันยายน 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความเหิมเกริมของกลุ่มกบฏ houthi ในเยเมนนะครับที่พยายามเหลือเกินส่งโดรนและขีปนาวุธมาทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อช่วยฮามาสแต่ความเป็นจริงแล้วการส่งมาแบบนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้มากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีระบบป้องกันอากาศชั้นยอดทั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทั้งเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิสราเอลที่สามารถสกัดกั้นอาวุธของ houthi ได้นะครับและจากการสู้รบนี้โดรนของ houthi ยิงมาในน่านฟ้าของอิสราเอลทางตอนใต้สุดท้ายก็ถูกสกัดได้โดยระบบป้องกันอากาศของกองทัพอิสราเอลที่คาดว่าน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลนะครับยิงโดรนลำดังกล่าวจนทำให้ระเบิดกลางอากาศมาในที่สุดนะครับสัตตึมแบบนี้ชิ้นเศษเหล็กของโดรน houthi ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านร่วงตกลงมาสู่พื้นนะครับโดยที่ประชาชนชาวอิสราเอลไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีความยอดเยี่ยมในการปกป้องน่านฟ้าของพวกเขาที่รอบประเทศของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยกลุ่มก่อการร้ายและศัตรูของอิสราเอลนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลต้องแกร่งที่สุดนะครับถึงจะอยู่ได้ในย่านนี้จึงนำมาสู่การปกป้องน่านฟ้าอย่างยอดเยี่ยมที่ศัตรูของอิสราเอลยิงมาทุกทิศทุกทางต่อเนื่องแบบนี้นะครับและสกัดได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันที่ทำให้โดรนของกลุ่ม houthi ลำนี้นะครับไม่สามารถไปโจมตีประเทศอิสราเอลได้ถูกกองทัพอิสราเอลสกัดได้กลางอากาศและมีภาพวิดีโอเผยแพร่เห็นว่าโดรนของ houthi นั้นเป็นแค่เศษเหล็กเศษปุ๋ยในดินแดนของอิสราเอลเท่านั้นนะครับที่พยายามเหลือเกินจะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับมาทำร้ายบริเวณที่มีผู้คนบริสุทธิ์ของชาวอิสราเอลอยู่นะครับและไม่โจมตีทางทหารทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มนะครับทางการสกัดกั้นและการสวนกลับ houthi ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่บ่อยครั้งนะครับจนทำให้ houthi นั้นเสียขีปนาวุธเสียโดรนรวมถึงเสียผู้นำระดับสูงของ houthi และเสียยุทโธปกรณ์ต่างๆของ houthi ที่กองทัพอิสราเอลโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับได้คาดว่าเหตุการณ์นี้กองทัพอิสราเอลจะต้องโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและสะสมต่อกลุ่มกบฏ houthi ในเยเมนต่อไปอีกไม่นานนี้แน่นอนและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ทำการถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซา อย่างหนักหน่วงและสะสมทาง F-16 F-15 F-35 ระดมโจมตีด้วยระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์และขนาดเล็กลงมานะครับระดมโจมตีในพื้นที่ของฉนวนกาซาที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคิน JDAM ของกองทัพอิสราเอลเข้าไปนะครับจะทำให้ตึกเป็นตรงหลังหายวับไปในพริบตานะครับถูกถล่มโจมตีด้วย JDAM อิสราเอลจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ได้รับการชี้พิกัดจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลจนนำมาสู่การที่ยิงใส่บริเวณดังกล่าวตรงนั้นเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับ JDAM หนึ่งลูกสามารถทำให้ตึกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เดิมทีเป็นของประชาชนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์นะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับเอามาเป็นฐานก่อการร้ายเพื่อทำร้ายทหารอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลแบบนั้นสุดท้ายตึกเหล่านั้นก็จะตาขาดนะครับเมื่อเป็นฐานก่อการร้ายแล้วกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับจึงนำมาสู่การส่งระเบิด JDAM ยิงมาถล่มอย่างแม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้จนทำให้ตึกหายวับไปในพริบตานะครับแต่ก่อนการโจมตีนั้นกองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าได้ประกาศการอพยพให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับออกจากพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลจะโจมตีเข้าใส่บริเวณเหล่านั้นนะครับก่อนที่จะมีการโจมตีในช่วงไม่กี่นาทีต่อมาตามภาพวิดีโอที่ปรากฏรุนแรงจริงๆนะครับพี่น้องแอดมินไม่รู้ว่าจะลงได้หรือไม่นะครับคลิปเหล่านี้ซึ่งอาจจะติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube หรือติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าลงได้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปเหล่านี้นะครับที่แสดงเห็นว่ากองทัพอากาศอิสราเอลนั้นถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อล้างแค้นให้ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยที่ถูกฮามาสปลิดชีพในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 กองทัพอิสราเอลถล่มได้รุนแรงมากมายแค่ไหนซึ่งก็สามารถบอกได้ว่ารวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดหนักหน่วงและสะสมนะครับจากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลก่อนนะครับกองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มคืนเป็น10 เท่า100 เท่าไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะกินเวลาเป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วที่กองทัพอิสราเอลสู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแต่ในเมื่อฮามาสจับตัวประกันไว้เป็นเครื่องต่อรองครับทำให้กองทัพอิสราเอลต้องระวังนะครับและฮามาสส่วนมากจะหลบอยู่ภายหลังพลเรือนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์นะครับทำให้กองทัพอิสราเอลไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้นะครับทำให้งานนี้ก็ถล่มโจมตีไปเรื่อยๆนะครับตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่และดักเล่นงานทหารอิสราเอลที่ไม่มีตัวประกันและชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์อยู่ตรงนั้นกองทัพอิสราเอลก็จะถล่มโจมตีจัดหนักจัดเต็มอย่างหนักหน่วงและสะสมแบบนี้นะครับคาดว่างานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองอย่างต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมานะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกอย่างต่อเนื่องต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองด้วยนะครับที่มาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ก่อนสุดท้ายไปทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังอิสราเอลหรือ IDF ปิดล้อมบ้านผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงอย่างน้อย2รายนะครับที่ก่อเหตุยิงในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเขต West bank ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวและมือปืน2คนคือนายมูฮัมเหม็ดทาฮาอายุ 21 ปีจากกาตานันทาและมูทันนาอัมโดอายุ 20 ปีนะครับจากกูเบอิบาก่อเหตุสังหารผู้คนไป 6 นายและทำให้มีผู้บาดเจ็บอีก 12 รายนะครับที่รามอสจังซันก่อนที่จะถูกทหารนอกราชการอิสราเอลและพลเรือนติดอาวุธสังหารไปตอนนั้นและตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนโยบายของกองทัพอิสราเอลนั้นจะรื้อถอนบ้านของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุก่อการร้ายแรงขณะนี้บ้านเรือนของมือปืนทั้งสองได้รับการสำรวจเพื่อทำการรื้อถอนและนำมาสู่การรื้อถอนโดยการติดตั้งระเบิดและจุดระเบิดจะทำให้เสียหายยับเยินไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นตอนระเบิดบ้านของผู้ก่อการร้ายทั้งสองคนนะครับแต่คาดว่ากองทัพอิสราเอลระเบิดไปเรียบร้อยแล้วและยังไม่ได้นำภาพมาเผยแพร่นะครับถ้านำภาพมาเผยแพร่แอดมินจะนำมารายงานให้ภายหลังนะครับที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลกวาดล้างศัตรูของอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายนอกประเทศอิสราเอลทุกทิศทุกทางนะครับที่อิสราเอลนั้นถ้าไม่แกร่งจริงอยู่ในย่านนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับคาดว่าจะต้องทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลต่อไปต่อเนื่องแน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีวันต่อไปขอบคุณมากครับ